คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียก้าวพาปั่นนะ อยู่กับผมเฮียก้าวคนเดิมนะครับ เราอยู่ที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า นะครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับผม วันนี้ผมจะพาเข้ามาเล่นเกม The Secret Cleopatra นะครับของค่าย พี จี นะเพื่อนๆนะ ผมพกทุนมาที่ ห้าพัน นะครับวันนี้นะ ซื้อดีกว่า ไม่ซื้อดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อกลางๆเกมก่อนเพื่อนนะ ไปเล่นที่ bet ห้าสิบ บาทนะครับ ผมจะตั้ง auto นะเพื่อนนะ สามสิบ รอบหมุน ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผมคำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำในการรับชมด้วยนะครับ จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันไม่แนะนำให้เล่นตามครับ โอ้โห ตอนนี้คิวมาแล้วนะเพื่อนนะ มาเป็นหางเบ้าเลยนะครับผม จัดไปครับดอกนี้นะ bet ห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาคีโอพัตตาเข้ามาแล้วตัวแพงด้วยนะ โอ้โห สวยงาม เอาดีเพื่อนๆ คูณห้าแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห จัดไปครับดอกนี้รางวัลก้อนโตสวยๆเลยนะเพื่อนนะ จัดไปครับ bet ห้าสิบบาท โอ้โห วัยรุ่นดูดิ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม มาเหลือยี่สิบห้ารอบนะครับ รอบ auto นะเพื่อนนะ ตั้ง auto ไว้ สวย ดวงตามา นึกว่าเข้านะครับ ผมใส่ที่รอบเทอร์โบนะเพื่อนนะ เกมนี้นานแล้วครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ มา จัดไปครับดอกนี้ มา scatter โอ้โห ไม่ต่อนะครับเหลือหกรอบหมุนนะครับ รอบ auto นะ โอ้โห ไม่มาเลยเว้ยท้ายๆ มาครับ scatter มาตัวแล้ว มาสองแล้ว โอ้โห รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ไม่ได้การนะเพื่อนนะ หลังๆชักเกลือแล้ว มาผมขึ้น bet ร้อยนะเพื่อนนะ ผมใส่ bet ร้อยตั้ง auto อีกสามรอบ สามสิบรอบนะครับ bet หนึ่งร้อย auto สามสิบรอบนะ ไปรับชมพร้อมเลย เพื่อนๆคนไหนนะครับ รับชมคลิปแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม มา กางเขนมาแล้วดอกนี้ มาต่อ bet ร้อยกางเขนเข้าดอกนี้ โอ้โหวัยรุ่น เอาดิ กางเขนมาไม่หยุดเลยนะครับหุยจัดไปครับผมดอกนี้ รางวัลก้อนโตครับผม bet หนึ่งร้อยบาทนะ โอ้โหวัยรุ่นดูดิ เอาดิครับผม สี่พันแปดสิบบาทนะครับ ดอกนี้ยังเหลือยี่สิบเอ็ดรอบนะครับ ตั้ง auto ไว้นะ ใส่ที่เทอร์โบนะเพื่อนนะ เครดิตเป็น เก้าพัน แล้วตอนนี้ เอาดิครับ scatter มาละ ไม่มาต่อเนื่องนะครับ scatter นั้นเพื่อนนะ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีเทคนิคใหม่ๆอะไรนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ที่ใต้คลิปนะ เผื่อผมจะนำเทคนิคเพื่อนๆไปใช้บ้างนะครับผม สวย บอกมาแค่สองช็อตนะครับ มาดอกนี้ติดไปสองร้อยสี่สิบบาทนะ อยู่ผมที่หน้าเว็บ Fox แปดเก้า นะครับ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะเพื่อนนะ มาผมลงเป็นห้าสิบละ ซื้อดีกว่า ซื้อที่ไม้ละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ bet ห้าสิบบาท มาดูกัน หมุนก่อนนะ หมุนเพิ่มรอบก่อนนะครับ อ่ะหมุนสักตานะเพื่อนนะ อย่าตกอย่าตกอย่าตกหลุมดำสวยเออ ต่อนะครับ มันลุ้นกันนั้นเพื่อนนะผมก็จะจดใจจ่ออยู่ หมุนต่อนะ เพิ่มหมุนหมุนเพื่อเพิ่มตัวคูณครับสวย อีกสักรอบนะ พอแล้วครับ เริ่มดีกว่านะ ได้คูณสามทับกับสิบรอบหมุนนะครับมา ซื้อฟรีเกม bet ห้าสิบบาทนั่นเพื่อนนะ เหลืออีกแปดรอบนะครับ โอ้โห อีกเจ็ดรอบมาครับผมสวย ตัวแพงด้วยนะครับคีโอพัตตากับดวงตามาดิเออ คูณสิบอยู่นะครับในเกมตอนนี้มาดวงตาเข้าก็ได้ครับคีโอพัตตาเข้าก็ได้นะครับจัดไปครับผมดอกนี้ สวยๆนะวัยรุ่นนะ ยังเหลือเจ็ดรอบนะจัดไปครับ สามพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะโอ้โหเอาดิวัยรุ่นเอาเรื่องกันนะครับ อีกนิดเดียวนะ ในคูในในเกมอยู่ที่คูณสิบสามนะครับผม อย่าว่าวอย่าว่าวเยอะ โอ้โห มาครับ scatter ลงมาดิโอ้โหไม่มานะครับไม่ต่อนะเหลืออีกสองรอบนะครับผม โอเค มา scatter โอ้โหขัดลาบชิบหาย มาครับดอกนี้จัดไปเก้าร้อยห้าสิบบาทนะยังเหลืออีกสองรอบนะเหลืออีกรอบนึงมา กางเขนสวย เอาดีวัยรุ่น เอาดีวัยรุ่นมาแล้วครับผมคูณยี่ห้านะ สวยงามวายมาอีกแล้วดอกหนึ่งมาดิเออมาวายมาอีกแล้ว วายสวยคูณสามสิบสี่ตอนนี้มามากางเขนก็ได้สวยงามเออ เอาดีเออเอาดีมากางเขนมาสวยงามเออคูณสี่สิบสามแล้วตอนนี้ในเกมโอ้โคตรโหดเลยว่ะมาดิเออมาครับกางเขนมายาวๆยาวๆเออสวยวายก็ได้กางเขนก็ได้ วายก็ได้กางเขนก็ได้เออคูณห้าสองแล้วมา คิวแม่งเอ้ยมาขัดลาบอีกอะจัดไปครับดอกนี้โอ้โหวัยรุ่นจัดไปดิครับกางเขนยาวๆเลยนะโอ้โหคูณห้าสิบสองเท่านั้นเพื่อนนะ สนใจเล่นเว็บนี้ครับเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือจะกด แอท ฟ็อกซ์ แปดเก้า เอ สมัครกันเข้ามานะผมเล่นได้เพื่อนๆก็ต้องเล่นได้เช่นกันนะครับผมโอ้โหดูดิรางวัล super mega เข้ามาอีกแล้วนะ โอ้โหเพื่อนๆ เอาดีครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะเพื่อนนะวันนี้ขอตัวลาไปถอนเงินก่อนนะครับโอ้โหอัพมาจัดจะเลยนะวัยรุ่นนะเหลืออีกรอบหนึ่งมารอบนี้กูขอมา โอ้โหบวกมาโคตรยับเลยนะดอกนี้ สองหมื่น กว่านะครับมาดูยอดรวมนะ โอ้โห สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วเข้ามาเจอกันใหม่รอบหน้านะครับเพื่อนครับวันนี้ขอตัวลาไปถอนเงินก่อนนะครับสวัสดีครับผม